อ่าสวัสดีครับวันนี้เราพาอ่าเติร์ดน้อยซอยยิกยิกนะครับมาตัดผมกันนะครับนี่ผมยาวแล้วนะครับนี่แต่ว่าช่วงนี้ช่วงปิดเทอมนะครับเดี๋ยวเราจะพาเติร์ดน้อยซอยยิกยิกนะครับมาตัดผมกันนะครับนี่ก็ เดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์นะครับว่าเอ่อเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าทรง ทรงอะไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันโอเค ครับอ่า รอรอคิวรอคิวนี่ ดาราถ่ายรูปด้วยครับนี่โอ้โหขอถ่ายรูปด้วยครับโอ้โหไหนทำฟันเย็นได้เดินโอ้โหนี่ครับทรงนี้มาป้านี่นี่ทรงอะไรนะป้า นี่โอ้โหขนาดป้ายังรู้เลยนี่โอ้โหไหนดูดิ โอ้ป้ายังแซวเลยโรนัลโดโอ้โห ใช่ใช่สมัยก่อนน่าจะสิบกว่าปีที่แล้วที่ดังๆนะครับทรงนี้โอ้โห ครับนี่ครับเรียบร้อยครับนี่เป็นไงนี่เซอร์ไพรส์ครับนี่เซอร์ไพรส์นี่โอ้โห โรทรงโรนัลโดในตำนานนะครับนี่ทรงตามใจพ่อนะครับนี่ นี่ครับทรงตามใจพ่ออ๋อ เป็นไงบอกแล้วมีเซอร์ไพรส์อ่าไหน ถ้าถ้าไปเดินถ้าไปเดินห้างนี่ต้องปิดปากหรือปิดอะไร
ปิดหัว
ปิดหัวไปแล้ว <laughs> โอเคไหน ไหนชมทรงผมใกล้ๆหน่อยไหนก้มหน่อยโอ้โห โอเคฝากกดติดตามด้วย ช่อง
สมหวังชาแนล
โอเค บ๊ายบายไปกับทรงผมนะครับนี่